เตือนภัยค่ะ สังเกตลุงที่ใส่หมวกแล้วเอาผ้าคลุมหัวไว้ดีๆนะคะชาวมาบตาพุดก็จะรู้จักดีเนาะลุงที่เขาชอบใส่จักรยานสมบัติเยอะๆอย่างเงี้ยก็บอกแกหลายรอบแล้วนะคะ ว่าห้ามเข้าร้าน แต่แกก็ไม่ฟังก็ไม่อยากมีปัญหากับแกเนาะเพราะว่าใครมีปัญหากับแกแกชอบไปขี้หน้าร้านนี่เลยค่ะ
เรา
จังหวะนี้เลยที่แกก้มหยิบกรรไกรเนาะแล้วก็ซุกใส่ในกางเกงจังหวะพอดีเลย
จัง
พอดีเราเห็นเราก็เลยบอกกับลุงว่าลุงทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่น่ารักเลยต่อไปห้ามเข้าร้านเด็ดขาดเตือนภัยไว้ค่ะ
นี่แล้วนะมาแล้วนะนี่มาหาป่วนตลาดแล้วนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวก็ไปไปขโมยของเขาแล้วแล้วก็มาป่วนตลาดเขานี่ครับ เออ นี่แหละครับที่ชอบขโมยของในตลาดมาบตาพุดเนี่ยเทศบาลน่ะดูไว้ มาแล้วมาแล้วนี่ มาป่วนตลาดแล้วเนี่ยดูนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะทำร้ายอีกแล้ว จะทำร้ายอีกแล้วโอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ไอ้ทิศรถชน นี่นี่นี่จะทำร้ายผมด้วยจะหาขโมยของเข้ามาเนี่ย
หนัก หนักไหมพี่ หนักไหม
น้ำมันปั๊มน้ำมันแล้วก็ซอยตึกเอ็มเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ตามตึกตามตึกแถวเนี้ย
อ๋อ
ตึกที่จะมีห้องว่างๆหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะนอน นี่ชอบขโมยของในตลาดมาบตาพุดเนี่ยเทศบาลใช่ใช่ตายไกลตายไกลแต่มันบวมที่เขียว
อันเนี้ยที่ตาแกเขียวใช่ไหม
อ๋อ อันนี้แกโดนกระทืบตรงไหนพี่พื้นที่ตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่เขาเขาน่าจะไปโดนที่อื่นมา
อ๋อ แล้วแกเดินมานี่
แต่เดินมานี่เลยก็ก็ไม่รู้ว่าไปดูมาวันไหนแหละ
เออ กระทืบจ้าดูดินะสงสารเลย กระทืบ
ได้มั้งก็ใช่ก็วันนั้นที่ที่ตอกจำได้ป่ะที่ตอกที่ไปเรื่อยเรื่อยเขาอ่ะรักเรื่อย
คราวนี้แกก็บอกว่าแกแค่จะเข้าห้องน้ำแล้วก็โดนเขา
เขาทำร้ายใช่ไหม
เออ โดนเขาทำร้ายข้างหลังตรงไหนวัดเนี่ยเหรอ
อ๋อ น่าจะในในสวนป่า เพราะจะมีพวกจรจัดอยู่ในสวนป่าเยอะ
เออ อ๋อมีพวกจอนพวกคนเล่ร่อนใช่ไหมอ๋อน่าจะบอกกล่าวกันก็ได้
ใช่ใช่บางทีใช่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 
นะบอกกล่าวก็ได้เออ
บางทีก็พูดดีครับ
อ๋อนี่คือนี่ถ้าถ้าเวลาแกไม่เมาแกก็
น่าใช่ใช่ใช่เขาก็คุยเนี่ยก็ก็พูดจารู้เรื่อง
ถ้าไม่เมาก็จะคุยอย่างนี้ เออ
ใช่เวลาเราถามอะไรเขาก็บอกรู้เรื่องเลย
แต่ส่วนมากแกจะเมาช่วงไหนช่วงเย็นเหรอ
เย็นเย็น
อ๋อ
เดี๋ยวเอามืออย่าเอามือไปจับมัน ไปหาหมอหน่อยไหมตาลุงเลือดแดงน่ะเดี๋ยวลุงมองกล้องดิ เนี่ยเห็นไหมเลือดเลือดแดงเลยในตา
อยู่ไหมเนี่ย กินข้าวยัง เออ เอาเลยโอ้ยทิ้งได้แล้ว
วันนั้นก็
เดี๋ยวมัน
ช่วยท่าไม่ดี
เออ
วางถ้วยถ้วยไอ้ถ้วยเนี่ย นะต้องต้องต้องใส่ใส่เกียร์แล้วก็กลางวันเขาก็มาดู
จริงๆไม่น่าทำร้ายกันแบบนี้นะ
ต้องเตือนนะต้องต้องเตือน
เออเตือนกันง่าย ๆ นะ
เตือนกันได้ตอนนี้เขาไม่ถือวิสาสะเอาลงไม้ลงมือมาเลย
ก็บอกว่ามันมีคนกระทืบลุงอะที่ที่เขาว่าไงลุง
อ๋อไอ้นั่น
เออ
ผมไม่เข้าห้องน้ำ
แล้วลุงไม่แจ้งความไปไหมผมพาไปแจ้งความใครทำร้ายลุงบอก
ให้ลุงเล่าก่อน
ก็ ก็ไอ้คนที่เฝ้า ไอ้มาตรพุทธอะ
เปิดหมวกได้ไหมคะ ขอดูแผลหน่อย
ลุงลุงเปิดดูแผลสิโอ้โห แล้วทุแล้วมันลุมลุงแล้วมันมันทำร้ายลุงอยู่นานไหม
คนคนเดียว คนเดียว
มันทำร้ายลุงนานไหม
สองวันที่แล้ว
ไม่ใช่แต่ตอนที่เขาลุมอ่ะเขาคนเดียว
คนเดียว
สาวหมัดใส่ลุงเลย
ไม่นานนั้นผมหรอก
เออ
เพราะว่าเตือนนะทีหลังอย่าเข้ามาหรือว่า
ก็บอกกล่าวกันได้
บอกกล่าวได้แต่นี้เขาไม่นั่นเขาถือลงไม้ลงมือเลย
เออ
ตาแตกเลย
แล้วลุงไม่ไปแจ้งความอ่ะไปไหมแจ้งความเลยไหมให้ตำรวจไปดำเนินการไหม
อย่า
ทำบุญให้เขาไม่อยากไป
อย่าไปก็ต้องไปหาหมอ
เหรอ เออ ไม่เอาเรื่องเขาทำบุญให้เขาไปเลย ยอมเจ็บตัวฟรีเหรอ
ก็ผมไม่กลัวตายแล้วแต่กลัวเจ็บ
เออ
ไม่น่ามาทำบอกเตือนเตือนให้ผมสิ
เออ นะ
เตือนว่า อย่าทำอย่างนี้อีกนะรีบล้างแล้วรีบไปเลย
ลุ เออ
อย่าเข้ามาอีก ผมก็จะไม่เข้า
เออ